10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถ ผมชอบขึ้นเรือ ผมชอบขึ้นเหนือ ผมชอบขึ้นลิฟต์ 10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถ ผมชอบลงเรือ ผมชอบลงเหนือ ผมก็ชอบลงลิฟต์ 10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบติดรถ ผมชอบติดเรือ ผมชอบติดเหนือ ผมไม่ชอบติดลิฟต์ 10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบออกรถ ผมชอบออกเรือ ผมชอบออกเหนือ ผมอยากออกจากลิฟต์ 10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจน ผมช่วยคนรวย ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์
โอ้โหยา อะไรเนี่ย
โอ้โคตรดีเลยยาอ๋อยอด
เฮ้ยพี่ผมเก็บทุกอย่างเก็บไว้ทุกอย่าง
ผมเก็บหมด
ยักษ์อ่ะ
อุ้ยคุณดูหุ่นป๋อง
หุ่นยักษ์เออว่ะหุ่นมึงเก็บได้เหรอ อยากมีส่วนร่วมเหรอ
ตัวคนใหญ่
ผมเอาหุ่นตัวเล็กมาพี่แล้วถ้าเก็บยาตัวเล็กมันจะเล็กขนาดไหน
หุ่น
มันก็จะเล็ก
ให้พี่ลองดูหน่อยดิ
โอ้โห3อันนะอะเอาหุ่น
ยาตัวเล็กเอาหุ่นบองไปเก็บเอาหุ่นบองไปเก็บพี่
แล้วหุ่นปองตัวเล็กไปเก็บ
เฮ้ยมันเล็กกว่าเดิม
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์